We Coffee กาแฟอาราบิก้าแท้ชั้นดี ผสมสารสกัดสมุนไพร 23 ชนิด เพื่อคอกาแฟและผู้ที่รักสุขภาพ ท่านกำลังอยู่กับวิดีโอซีรีส์ส่วนผสมทั้ง 23 ชนิดของกาแฟเพื่อสุขภาพ We Coffee นะครับสำหรับ EP นี้อยู่กับส่วนผสมตัวที่ 2 นะครับ ก็คือกาแฟอาราบิก้า จุดเด่นของกาแฟอาราบิก้านั้นก็คือมีกลิ่นหอมนะครับ และมีสารกาแฟสูงทำให้เมื่อดื่มแล้วรู้สึกได้ถึงความกระปรี้กระเปร่า มีชีวิตชีวา โดยกาแฟชนิดนี้จะมีปริมาณของคาเฟอีนต่ำ เป็นกาแฟที่มีคุณภาพสูง มีความหอมไม่เป็นรองใครนะครับ เพียงแต่ว่ายังไม่เป็นที่รู้จักมากนักนะครับ เนื่องจากยังขาดการส่งเสริมและการประชาสัมพันธ์ที่ดีนะครับ กาแฟอาราบิก้านั้นนะครับ ช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งเต้านมนะครับ ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคตับแข็ง และโรคเกาต์ มีสารต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะในการรักษาไมเกรน และยังสามารถกำจัดโรคหืดในผู้ป่วยบางคนได้อีกด้วยนะครับ นี่ก็คือส่วนผสมตัวที่ 2 ของที่สุดของกาแฟเพื่อสุขภาพ We Coffee ของเรานะครับ